ถามสุดซอย
ปล้นธนาคารปล้นชิงรถ เปิดใจสองอดีตนักโทษ ชาตินี้จะไม่กลับเข้าคุกอีกแล้ว ถามสุดซอยคืนนี้พบกับพิธีกรรายการ พี่เอิร์กพรหมพรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับเอิร์กและถามสุดซอยนะคะต้นซอยกลางซอยเราไม่ถามแต่วันนี้เราจะถามสุดซอยค่ะเมื่อวานนี้เราได้พูดคุยกับคนที่เข้าไปดูเรื่องราวของชีวิตหลังกำแพงนั่นก็คือบรรดาชีวิตของนักโทษที่เขาอยู่ในเรือนจำวันนี้แขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่ในเรือนจำด้วยตัวเองเลยเขาเคยต้องโทษในคดีปล้นธนาคารวันนี้จะมาพูดคุยกับเราว่าชีวิตในเรือนจำเป็นยังไงบ้างแล้วหลังจากออกมาแล้วชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงนะคะกับคุณยศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยศ ตอนนั้นติดคุกเรื่องอะไร
ตอนนั้นเป็น
คดีอะไรคะ
ชิงทรัพย์ครับ เขาใช้
เห็นบอกว่าทรัพย์ที่ว่าคือปล้นธนาคาร
ธนาคารใช่ครับ
อ๋อถามก่อนหน้าที่เราจะไปก่อเหตุปล้นธนาคารเนี่ยตอนนั้นทำอาชีพอะไร
ตอนนั้นเป็น messenger บริษัทหนึ่งครับ แล้วก็กลางคืนร้องเพลงครับ อยู่กับที่วง
แล้วยังไงอ่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคือเงินมันไม่พอใช้หรือว่าเพื่อนชักชวนหรืออะไร
ตอนนั้น เราติดการพนันครับ พูดได้เต็มๆเลยว่าติดการพนันฟุตบอล ครับหนักมากหนักมากหนักมากเล่นเยอะ
พนันบอล
ครับ
เยอะนี่คือยังไงเท่าไหร่
ก็หลักแสนครับ
แล้วทำไมใครแนะนำหรือไปเอาความคิดนี้มาจากไหนว่าเอ้ยปล้นธนาคารแล้วกัน
ก่อนหน้านั้นอ่ะผมไปเจอคลิปหนึ่ง เป็นลุงคนหนึ่งเขาปล้นธนาคารนะฮะที่หนึ่ง แล้วก็
ในของไทยหรือของ
ของไทย
ค่ะ
แล้วก็ เขาเดินเข้าไปในกลุ่มชนนะว่าโดยที่เขาไม่ต้องใช้รถใช้อะไรเขาปล้นเสร็จปุ๊บเขาเดินข้ามสะพานมาเขาเข้าไปในฝูงชนแล้วก็หายไปเลย แล้วเขาก็ไม่ถูกจับจริงๆเขาอาจจะถูกแต่ว่าเราไม่รู้เราไม่ได้อะไรขนาดแต่เสร็จปุ๊บ ผมก็ยังไม่ใช่ สิ่งที่ผมต้องการจะทำนะ ผมก็แบบว่ายังหาวิธีอยู่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องได้นะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันหลอกตัวเอง สุดท้ายผมก็เลย คิดอะไรไม่ออกก็เลย เอาเลย
อืม
ก็เลยเริ่ม ไม่มีการวางแผน มีแต่
มีคนร่วมขบวนการด้วยไหม
ไม่มีเลย
เราคนเดียวเลย
ไม่กล้าบอกใครไม่คุยกับใคร
ฉายเดี่ยวโชว์เดี่ยวไม่ปรึกษาใครเลย
ใช่ ไม่คุยกับใครเลยตอนนั้น อ๋อผมมี บีบีกันอยู่รู้ว่าวันนี้ผมจะต้องทำแน่แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำที่ไหน
อืม
ผมโทรหาเจ้าหนี้ทุกคน ผมบอกว่า เดี๋ยววันนี้1 ทุ่ม ให้มารวมกัน
อืม
เดี๋ยวผมจะคืนเงิน
อืมมูลหนี้ทั้งหมด200,000โดยประมาณ
ผมจะคืนเงินทั้งหมด
ทุกเจ้าโทรบอกทุกเจ้าเลย
โทรบอกทุกคนเลย
ตัดสินใจแล้วว่าวันนี้จะปล้น
วันนี้ทุ่มหนึ่งใช่ครับเสร็จปุ๊บเราก็เลยขับไป
อืม
ออกจากบ้านไปทำงานปกติ Messenger แล้วก็ขับไป ก็เจอธนาคารนี้ธนาคารนี้ขับไปเรื่อยๆ บังเอิญมาเจอธนาคารนี้
อืม
ไม่มีรปภ.
ซึ่งธนาคารนี้เราเล็งไว้ก่อนไหมหรือว่าไอ้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ดู
ขี่เจอ
แล้วก็เอานี้เลย
ใช่
อ่าค่ะ
ขี่เจอปุ๊บแล้วก็ ลงไปปุ๊บแล้วก็กดบัตรคิว ผมกดบัตรคิวด้วยนะ
ปืนพกไปด้วย
ใช่ปืนอยู่ในกระเป๋าก็กดบัตรคิวใส่แมส
อืม อืม อืม
นะใส่แมสเหมือน messenger ทั่วไป แล้วก็บอกเขาว่าผมเอาเช็คมาเข้า แต่ด้านหลังเนี่ยด้านหลังของเช็คเนี่ยผมก็เขียนข้อความเอาไว้
อืม
ผมก็เขียนเสร็จปุ๊บผมก็ยื่นให้เขา
แล้วเช็คนั้นคือเช็คอะไร
เป็นเช็คของบริษัทครับ นะเป็นเช็คของบริษัท1ใบแล้วก็เวลาที่เราจะไปเข้าเช็คก็จะมีใบเข้าเช็คของธนาคารแล้วก็เขียน
เออ อืม อืม ค่ะ เขียนว่า
ส่งเงินมาเงียบๆผมมีปืน
อ๋อ
แล้วก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่เขา
เออ คนเยอะไหมในธนาคารคนเยอะไหม
พอมีครับตอนนั้นผม พอมีคนบ้าง
แต่ไม่มีรปภ
ไม่มีรปภ.
ตอนนั้นเวลากี่โมงคะ
จำไม่ได้เลยประมาณบ่ายสอง ประมาณบ่ายสองโมง
อืม
เสร็จปุ๊บ ผมยื่นให้เขาเสร็จปุ๊บ ถ้าเป็นคนปกติ ก็จะมองกระดาษ แล้วก็ ตกใจนี่คือสิ่งที่เราคิด
อืม
ข้อที่หนึ่งสิ่งที่เราคิดคือเขามองปุ๊บเขาจะต้อง
เขาจะยื่นเงินให้เรา
เฮ้ย และข้อที่สองคือเงินไม่ใช่ของเขา
อืม
กับชีวิตเป็นของเขาเขาต้องกลัว
อืม เขาไม่กล้าเสี่ยงหรอกอืม
ใช่ครับ เสร็จปุ๊บเขาเป็นคนที่มีสติมากและเก่งมากๆผมยอมรับเขาว่า
พนักงานผู้หญิงผู้ชาย
หยิบ ผู้หญิงครับแล้วเขาก็หยิบมา ส่งเงินมาเงียบๆผมมีปืน
เขาอ่าน
พูด ดังลั่นธนาคารเลยใช่ไหม ใจผมแบบว่าอะไรครับเนี่ย
แล้วยังไงพูดดังลั่นเลยแล้วคนทั้งธนาคารได้ยิน
เสร็จปุ๊บผมก็แบบว่า ได้ยินทุกคนได้ยินหมดเสร็จปุ๊บเขาเลยส่งเงินมาเงียบๆผมมีปืน
เออ
จริงปะเนี่ย
เขาพูดอย่างนี้ด้วย
ถามผม ว่าจริงหรือเปล่า
เออ
ผมก็เลยหยิบปืนขึ้นมาจ่อเขาบอกนี่ เสร็จปุ๊บเขาก็เดี๋ยวก่อนนะคะด้วยความที่เขาเก่งอ่ะผมยอมรับเลยผู้หญิงคนนี้เก่งจริงบอกเดี๋ยวก่อนนะคะใจเย็นนะคะ
อืม
เขามือลงมาข้างล่างแล้วก็ไขกุญแจ
อืม
ล็อก
อ๋อไม่ได้ขายหยิบเงินให้เรา
ล็อก ล็อก
ล็อกไอ้เก๊ะเขา
ล็อกเสร็จปุ๊บหยิบกุญแจแล้วเดินหนีผมเฉยเลย เดินไปเลยเขาก็ขาย
อืมทั้งที่ปืนเราจ่ออยู่เงี้ยเหรอแล้วคนอื่นๆในธนาคารทำอะไรอยู่อะ
ตกใจทุกคนตกใจหมด
ได้ทุกคนได้ยินใช่ไหมคะ
ทุกคนได้ยินแล้วหันมามอง
เออ
เสร็จปุ๊บเขาล็อกเสร็จปุ๊บเขาลุกขึ้นมา ใจเย็นนะคะแล้วเขาก็เดินไป
อืม
เดี๋ยวใจเย็นนะคะ ผมก็อ้าวอะไรครับเนี่ย ผมก็ถือปืนผมก็ส่ายไปเรื่อยเดินไปที่เคาน์เตอร์
อืม อืม
บอกเอาเงินมาอะไรอย่างเงี้ย
คือย้ายช่อง
ใช่ครับ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บทางเคาน์เตอร์เขากำลังมีปัญหาเรื่องอะไรระบบคอมพิวเตอร์อะไรก็ไม่รู้เขาบอกเดี๋ยวก็พี่คอมเสียตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดนะเกี่ยวอะไรกับคอมเสียวะ
เออ
เสร็จปุ๊บผมก็เลยเดินไปที่
เหมือนเขาถ่วงเวลา
อีกโต๊ะหนึ่ง
อืม
ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมันนานเกินไปแล้ว
อืม
อีกโต๊ะหนึ่งเป็น พนักงานผู้หญิงอีกท่านหนึ่ง
แล้วคนในธนาคารไม่กรีดร้องกันเหรอแบบคนที่ไปใช้บริการอ่ะไม่ร้องแบบว้าย
รู้สึกจะมีลุงอยู่คนหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ อีกที่เหลือผมก็ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นใครส่วนใหญ่พนักงานจะเยอะ
อืมแต่ว่าลูกค้าน้อย
พนักงานจะประมาณ 4-5 คน ลูกค้าน้อยลูกค้าประมาณ2คนได้มั้งครับ
โอเคค่ะ
เสร็จปุ๊บผมก็เดินไปหาอีกโต๊ะหนึ่งแล้วก็ปืนจ่อเขา แล้วก็ ขึ้นลำปืนใช่ขึ้นลำปืนฟึบแล้วก็จ่อเขาบอกว่าเอาเงินมา
เหนี่ยวไก อืม อืมเสียงนี้เลยเหรอหรือดุกว่านี้
อุ้ย <laughs> เสร็จปุ๊บคนนี้เขากลัวเขากลัวมากเขาก็เลย
เออ
ดึงลิ้นชักออกมาแล้วเขาก็หยิบเงินให้ผม
เออ
พอผม messenger ผมขับมอเตอร์ไซค์ผมใส่ถุงมือแล้วก็ถุงมือก็หนาปืนก็
อืม
ถืออยู่
อืม
ขึ้นลำไปแล้วด้วย
ปืนมันยาวหรือสั้น
ปืนสั้นครับปืนประมาณนี้
สั้นๆ
ใช่ขึ้นลำแล้วด้วยคือพร้อมที่จะยิงแล้ว
อ่า อ่า
เสร็จปุ๊บ
เขาหยิบเงินมาให้แล้วแล้วไง
เขาหยิบเงินมาให้
อือฮะ
เราก็เอา มือเนี่ยเปิดกระเป๋าแล้วก็จับเงิน
อืม
เงินตอนนั้น300,000 กว่าบาท
อืม
เป็นแบงค์พันล้วน
ค่ะมันก็เป็นปึกละแสน
ใช่ครับเราก็ถืออย่างนี้นิ้วเราก็อยู่ในไกปืนเราก็เอาเงินเก็บลงไป
อ่า อ๋อ
จังหวะที่เราเอาเงินเก็บลงไปในกระเป๋า
ปืนลั่น
ปืนลั่น นิ้วไปโดนไกปืนปืนลั่นดังปัก
เออ
ใจผมนี่แบบว่าเอาแล้ว
อืม
โดนกระทืบแน่เลย
ช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณเอิร์กพรหมพรกันต่อในถามสุดซอยค่ะ
ถามสุดซอย